สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำต้มไก่ ต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ อันนี้เราก็ ทำไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ สับไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีตามนี้นะคะ ที่ ขาดไม่ได้เลยที่สำคัญที่เป็น นางเอกของวันนี้ก็คือใบมะขามอ่อนนะคะ ใบมะขามอ่อน เรามาดูกันว่า จะทำยังไงกันต่อนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ ลงไปต้มก่อนนะคะ อันนี้พอ น้ำเดือดนะคะ ช่วงที่เราลงไปแรกๆอย่าเพิ่งไปตักไปคนนะคะ เพราะว่า เขาบอกว่ามันจะคาวนะคะ อันนี้เราก็ตักฟองออกก่อน เราตักเอาฟองออกให้หมดนะคะ ต่อไปเราก็ใส่เครื่องที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะคะ เทลงไปเลย ตามด้วยหอมแดงที่เราทุบ นะคะ แล้วก็ ใบมะขามนะคะ ใบมะขามที่เราแบ่งไว้นะคะ เราไม่โขลก ต้มไก่บ้านเราจะอร่อยก็เพราะว่าใบมะขามนี่นะคะ นางเอกของ กับข้าววันนี้ก็คือใบมะขามอ่อน
ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือก็คือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยคนอร์ก้อนนะคะ ทีนี้ก็รอรอจนกว่ามันจะ สุกนะคะ เราจะปรุง ด้วยเครื่องต่อไป รอรอจนกว่ามันจะ สุกนะคะ เราจะปรุง ด้วยเครื่องต่อ
ทีนี้เราก็ปรุงด้วยน้ำปลานะคะ ก็ประมาณสัก สองช้อนโต๊ะนะคะ สุกแล้วเราก็ ใส่ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูด ตามด้วยต้นหอมนะคะ เห็นว่าต้มไก่บ้านเรามีสมุนไพรเยอะแยะนะคะ เป็นอาหารที่ต้านโควิด สิบเก้า ได้เลยนะคะ ต้มไก่ของเราก็จะสุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ตำน้ำพริกนะคะกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อันนี้คือต้มไก่บ้านนะคะ อย่าลืมนะคะที่สำคัญก็คือพริกขั่วนะคะพริกขั่วกับ ใบมะกรูดคั่วนะคะหอมๆนะคะ ต้มไก่แล้วก็สุกแล้วนะคะ ต้มไก่ต้านโควิด สิบเก้า นะคะ